สวัสดีค่ะทุกคนมาดูว่า 1 วันของคนลดน้ำหนักอย่างปาล์มกินอะไรบ้างนะคะ ก็คือมื้อเช้าเริ่มที่9โมงนะคะ จะกินเป็นกาแฟอเมริกาโน่เย็นไม่หวาน ก็คือสั่งพนักงานไปเลยว่าไม่หวาน ส่วนอันนี้เป็นมื้อที่2นะคะ ก็คือกินข้าวไข่ดาวนะคะ กินข้าวไข่ดาว ไข่ดาว2ฟอง แล้วก็ข้าว1ทัพพีนะคะ ทอดไข่ด้วยน้ำมันรำข้าวนะคะ ทุกคน ส่วนอันนี้เป็นมื้อบ่ายนะคะ ก็คือมื้อกลางวันนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยหิวก็เลยไปกินบ่าย กินเป็นมะม่วง1ลูกนะคะ ก็คือกินหมดนี้เลยนะคะ และนี่มีธุระต้องออกไปข้างนอก ก็เลยแบบอยากกินน้ำตาลมากๆ ก็เลยแบบมันโหยน้ำตาลอ่ะ ก็เลยไปซื้อน้ำส้มคั้นสดมาทานนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆ ชอบ ส่วนอันนี้เป็นมื้อเย็นนะคะ ปิดท้ายเวลาประมาณ 5:30 จะกินบาร์บีคิวไก่2ไม้ ปีกไก่ชิ้นหนึ่ง แล้วก็ข้าว1ทัพพีเหมือนเดิมนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือปริมาณน้ำที่ปั๊มกินในแต่ละวันนะคะ ก็คือประมาณ 2-3 ลิตร ส่วนในกระป๋องเนี้ยก็คือประมาณ 2 ลิตรนะคะ อันนี้คือปริมาณน้ำที่ปั๊มกินในแต่ละวันนะทุกคนไปละ บ๊ายบาย